โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่มียอดไลค์เพจมากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการขายเกมออนไลน์มานานกว่า หก ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด ขาย ไอ ดี เกม ROV และมี ไอ ดี ให้เลือกเป็นจำนวนมาก ราคาเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหด แรงสูง มีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหด ราคาไม่แพง ต้องเพจนี้เลย และใครที่เบื่อรหัสเกมตัวเอง อยากขายหรือเปลี่ยนรหัสใหม่ ทางเพจก็มีบริการรับซื้อราคาร้อน ย้ำราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย ไม่เสี่ยงโดนโกงด้วย จะทิ้งลิงก์เพจไว้อยู่ด้านล่าง
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยมีแอดมินบริการดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับผู้สนใจเพียงแอดไลน์แอด Richman Shop เน้นย้ำต้องมีแอดนำหน้าโดยมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น คน หรือยกมือถือขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลย เพื่อนๆที่สนใจติดตามข่าวสารโปรโมชั่นใหม่ๆเด็ดๆสามารถติดตามได้ที่ Facebook Richman Shop เติมเกมราคาถูกตามภาพด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับบริการเติม ROV นะครับใช้เพียง Open ไอ ดี เท่านั้นเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆได้ดูขั้นตอนของการสั่งซื้อกับ Richman Shop นะครับว่าทำยังไงดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเข้ามาที่เพจ Richman Shop นะครับผมกดเลือกซื้อเว็บไซต์นะครับผมหรือใครสะดวกแอดไลน์แอด Richman Shop ก็ได้นะครับผมจากนั้นจะเด้งมาที่ร้านค้านะครับผมในไลน์เนาะก็ทำการเลือกเกม ROV ที่จะเติมแล้วก็จำนวนเงินที่จะเติมนะครับผมทางร้านจะส่งบัญชีมาให้เราเพื่อทำการโอนเงินนะครับแล้วก็ส่งสลิปการโอนเงินนะครับผมเพื่อเป็นหลักฐานให้กับทางร้านได้รับทราบนะครับผมจากนั้นส่ง Open ไอ ดี กับทางร้านทางร้านจะทำการเติมให้เรารอประมาณ ห้าถึงสี่สิบห้า นาทีเพียงเท่านี้ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับช่อง Donut_KD ครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนะครับทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับเป็นวงแหวนเวทนักรบภูตนั่นเองนะครับผมก็คือเพียงเริ่มต้นอยู่ที่ สิบ คูปองนะครับผมลุ้นรับ skin นะครับของคิกซี่กับ skin ของลิกเตอร์นั่นเองนะครับพิเศษการันตีเหรียญ skin นักรบภูตทุกการสุ่ม ห้า ครั้งนั่นเองนะครับผมก็กิจกรรมนี้นะครับเราสามารถเก็บสะสมเหรียญไปแลก skin ได้นั่นเองนะครับผมกิจกรรมนี้เนาะก็คือในการเล่นเราจะต้องใช้คัมภีร์นักรบภูตนั่นเองนะครับก็คือสิบคูปองนั่นเองโอเคก็กิจกรรมนี้นะครับเราจะมีโอกาสได้รับ skin ประมาณนี้เนาะก็จะมี skin ของคิกซี่ทั้งหมดหก skin skin ของลิกเตอร์สาม skin ด้วยกันนะครับผมก็เดี๋ยวผมพาไปดู skin ก่อนเลยแล้วกันนะครับ skin คิกซี่ skin แรกนะครับผมก็คือ skin นี้เป็น skin Valor Pass นั่นเองก็คือถือว่าสวยมากๆเลยนะครับสำหรับ skin นี้เนาะต่อไปนะครับผมเป็น skin ที่สองก็คือ skin นี้นะครับผมคิกซี่ Valor Pass เหมือนกันนะครับอันนี้ผมมีแล้วนะครับผมต่อไปนะครับผมเป็น skin นี้ skin นี้ผมก็มีแล้วเป็น skin ระดับ epic นะครับ skin นี้นะครับผมคิกซี่ระดับ heroic นั่นเองต่อไปนะครับผมเป็น skin นี้นะครับระดับ limited สีเขียวนะครับและ skin สุดท้ายของคิกซี่นะครับผมเป็น skin นี้ skin ระดับ heroic นั่นเองนะครับผมอ่านี้ก็จะเป็น skin คิกซี่นะครับที่เรามีโอกาสได้รับเนาะต่อไปเป็น skin ของลิกเตอร์นะครับผมนี่ skin นี้เป็น skin ค่อนข้างหายากเลยนะครับ limited สีส้มนะครับผม Space Ronin นะครับต่อไปนะครับผม skin ของลิกเตอร์อีก skin หนึ่งก็เป็น skin นี้นะครับ limited สีเขียวนะครับ Rose Party นั่นเอง และ skin สุดท้ายของลิกเตอร์นะครับเป็น skin นี้เนาะ skin ระดับ heroic นะครับ
This will not go unpunished.
อ่าอันนี้ก็จะเป็น skin ทั้งหมดที่เรามีโอกาสได้รับในวงแหวนภูตนั่นเองนะครับผมรวมไปถึงตอนนี้นะครับผมก็มีโอกาสได้รับเหรียญ skin นักรบภูตด้วยนะครับเหรียญพวกนี้ก็ไปแลก skin ได้เนาะในการแลกนะครับผมก็คือนี่นะครับแลกตรงนี้ก็คือ skin ของสเปซโรนินนะครับผมลิกเตอร์ใช้อยู่ที่ยี่สิบสี่เหรียญนะครับ skin คิกซี่ใช้อยู่ที่สิบเจ็ดนะครับผมแล้วก็คิกซี่ skin เอพิลินแชมเปี้ยนใช้อยู่ที่สิบนะครับส่วน skin อื่นๆอันนี้ผมมีแล้วผมไม่แน่ใจว่าใช้เท่าไหร่เนาะเพื่อนๆก็ลองดูกันนะครับผมก่อนที่เราจะเล่นกิจกรรมนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู rate ก่อนเลยละกันนะครับ สำหรับวงแหวนเวทนักรบภูตนะครับผมก็คือการันตีหนึ่งเหรียญนักรบภูตทุกๆการสุ่มห้าครั้งนั่นเองโอกาสที่เราเล่นแล้วเราได้รับ skin อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นคือน้อยมากๆเลยเนาะส่วนเหรียญ skin นักรบภูตอยู่ที่ สิบหกจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Emoji Effect แล้วก็ชิ้นส่วน rune อยู่ที่ แปดสิบสองจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็คลิปนี้เดี๋ยวผมมาลองเล่นให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับก่อนที่เราจะเล่นนะครับมันก็มีคัมภีร์ลดราคาเนาะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนี่นะครับผมจากห้าสิบคูปองเหลือยี่สิบห้าคูปองผมก็ทำการซื้อเลยนะครับผม อ่าก็จะได้มาห้าชิ้นนะครับผมจากนั้นผมก็จะไปเล่นให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับในการสุ่มครั้งแรกนะครับผมผมก็จะสุ่มทั้งหมดห้าครั้งเลยเพื่อการันตีเนาะอ่ะลองดูดิสุ่มห้าครั้งนะครับผม มา จะได้อะไร มันจะการันตีละหนึ่งเหรียญแน่นอนนะครับ อ่าได้มาสองเหรียญนะครับผมต่อไปผมก็จะสุ่มทีละครั้งอีกห้าครั้งละกันนะครับเพื่อเป็นแนวทางเนาะว่าในการสุ่มแบบทีเดียวห้าครั้งกับสุ่มทีละครั้งอันไหนมันจะออกง่ายกว่ากันเนาะมาสุ่มทีละครั้งครั้งที่หนึ่งนะครับ จะออกไหมนะมาลุ้นกัน อ่าอันนี้ก็คือได้เกลือเลยนะครับผมคือออกค่อนข้างยากนะครับครั้งที่สองนะครับสิบคูปองเนาะทีละสิบคูปอง จะได้อะไรนะครับ โอ้โหไม่ออกนะครับผมครั้งที่สามนะครับ คือออกยากจริงๆนะครับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น อ่าออกมาแล้วหนึ่งเหรียญนะครับผมต่อไปครั้งที่สี่นะครับ จะได้อะไรนะมาลุ้นกัน เหรียญไหม ไม่ออกนะครับผมต่อไปครั้งสุดท้ายละครั้งที่ห้านะครับผม ฮึบ ไม่ออกนะครับผมเอาเป็นว่าสุ่มไปทั้งหมดสิบครั้งนะครับได้มาทั้งหมดสามเหรียญนั่นเองนะครับผมก็ค่อนข้างออกยากพอสมควรนะครับใครที่อยากการันตีเหรียญก็สุ่มแบบทีเดียวห้าครั้งเลยนะครับทีละห้าสิบคูปองเนาะมันก็จะได้ทีละหนึ่งเหรียญนั่นเอง ก็ประมาณนี้ละกันนะครับมารีวิวกิจกรรมนี้คร่าวๆนะครับสำหรับวงแหวนเวทนักรบภูตนั่นเองนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการตัดสินใจนะครับในการเล่นกิจกรรมนี้เนาะว่าเราจะควรเล่นดีไหมใครอยากได้ skin อะไรก็ลองมาเล่นกันดูนะครับผมโอเคก่อนจากกันไปนะครับผมก็ขอฝากร้าน Richman Shop ด้วยนะครับบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมไปถึงตอนนี้ทางร้านก็มีบริการเติมเกมผ่านทางเว็บแล้วนะครับเพียงใช้แค่ Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับสะดวกรวดเร็วแน่นอนเนาะโอเคผมก็ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับคลิปของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ